สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์คู่มวยก่อนชก ในคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านไปวิเคราะห์คู่มวยในรายการใหญ่ของ ONE Championship นะครับอีกรายการหนึ่ง นั่นก็คือรายการ Fight Night 37 ซึ่งมีโปรแกรมที่จะชกกันในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2068 นี่เองนะครับณสนามมวยเวทีลุมพินีกรุงเทพซึ่งเป็นอีกคู่หนึ่ง ที่แฟนมวยรอติดตามชม นิโค คาร์รินโล นักสู้จอมบูเลือดเดือดกำปั้นหนักจากสกอตแลนด์ เตรียมป้องกันตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของ ranking ONE muay Thai รุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน 155 ปอนด์ จากลุค ลิสซีย์นักต่อสู้ขาลุยจากสหรัฐอเมริกาในกติกา muay Thai รุ่นเฟเธอร์เวทไปดูประวัติและสถิติ การชกวิเคราะห์กันนะครับ มาดูทางด้านของนิโค คาริโลนะครับ มีความสูง 5 ฟุต 10 นิ้ว 179 เซนติเมตรนะครับ จากประเทศสกอตแลนด์ อายุ 27 ปี มาดูสถิติการชกใน 6 ไฟต์ล่าสุดของเขานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาชกอยู่ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเล็กกว่ารุ่นนี้นะครับ 1 รุ่นนะครับ ก็ปราบนักมวยไทยมาหลายต่อหลายคนนะครับ แถวหน้าของเมืองไทยเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะมาแพ้ TKO นะครับยกหนึ่งให้กับนาบิลอานานนะครับ ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชกในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ มาดูสถิติผลการชกของเขาใน 6 ไฟต์ล่าสุดใน ONE นะครับ ชนะ TKO ยก 3 เฟอร์กัส คาราแพ็กใน oneลุมพินี 13 ชนะ TKO ยก 2 เมืองไทย พีเคแสนชัย muay Thai ยิมใน oneลุมพินี 22 ชนะน็อกเอายก 2 หนองโหฮาม่า muay Thai oneลุมพินี 46 ชนะ TKO ยก 2 เสมาเพชร แฟร์เทค one Fight Night 23 แพ้ TKO ยก 1 นาบิลอานาน ใน ONE 170 และครั้งล่าสุดนะครับ ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชกเป็นครั้งแรกนะครับ ชนะน็อกเอายก 2 ศรีชัยสิทธิ์สองพี่น้องนะครับ one Fight Night 30นะครับ มาดูทางด้านลุค ลิสซี่ มีความสูง 6 ฟุต 185 เซนติเมตร จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อายุ 29 ปี มาดูสถิติ การชกใน ONE 4ไฟต์ล่าสุดนะครับ แพ้คะแนนเอกฉันท์ ในการชกกัน 3 ยกให้กับโจณัฐวุฒิ ONE Fight Night 17 ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ในการชกกัน 3 ยก เอ็ดดี้ อาบาโซโล ONE Fight Night 19 แพ้ TKO ยก 3 อับบลา คูยาเต้ ONE Fight Night 23 และครั้งล่าสุดนะครับ ชนะ TKO ยก 1 โคดี้เจโรม ONE Fight Night 27 เมื่อมาเปรียบเทียบสถิติการชกของทั้งคู่นะครับ นิโคนะครับ 6 ไฟต์ล่าสุดนะครับ แพ้เพียงครั้งเดียวนะครับ ให้กับนาบิโอนานนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะรวดนะครับ ชนะส่วนใหญ่จะเป็นชนะแบบไม่ครบยกนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับหลายๆไฟต์ ชกอยู่ในเวทเล็กกว่านะครับ ในรุ่นแวนเตอร์เวทนะครับ ก็มาชก แค่ไฟต์เดียวนะครับ ในรุ่นเฟเธอร์เวทในรุ่นที่จะชกในไฟต์นี้นะครับน้ำหนักไม่เกิน 155 ปอนด์นะครับ สถิติการชกของ ลุคนะครับใน 4 ไฟต์นะครับ ชนะ 2 ไฟต์ แพ้ 2 ไฟต์นะครับ ก็ถือว่า ฟอร์มการชกสถิติ ของนิโคนั้นจะดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนทางด้านลุคนั้น ก็เป็นรองนะครับ ประสบการณ์ก็เป็นรองนะครับท่านผู้ชมนะครับสถิติการชกก็เป็นรองนะครับ แต่เขาชก ในรุ่นนี้มาตลอดนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับก็มี 5 หัวข้อเหมือนเดิมนะครับ เป็นกติกา muay Thai นะครับ ใช้ศอกได้นะครับ จับขาคู่ต่อสู้ได้นะครับ เวลาคู่ต่อสู้เตะมานะครับ แล้วก็จับโน้มคอมาตีเข่าได้นะครับ 1นะครับน้ำหนักหมัดศอกนะครับ 2 ความอืดของคาง 3 ความอืดของหน้าท้องลำตัว 4 รูปร่างช่วงชก 5 จังหวะฝีมือในการออกอาวุธนะครับ มาดูข้อที่1นะครับน้ำหนักหมัดศอกถือว่าทั้งคู่ใช้หมัดศอกได้ดีนะครับ ความเร็วจะขึ้นอยู่กับลุค ลิสซีย์นะครับนิโค ช้านะครับ แต่ชัวร์นะครับหนักกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมให้คะแนนทางด้าน นิโคนะครับ19 คะแนนนะครับ ให้ลุค 18 คะแนนนะครับในหัวข้อที่1นะครับมาดูข้อที่2นะครับความอืดของคางความอืดของคางน่าจะสูสีกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ สูสีกันพอสมควรนะครับ ทั้งคู่ก็เคยแพ้แบบไม่ครบยกมาด้วยกันนะครับ ผมจึงให้ความอึดของคางนะครับเท่ากันนะครับ ให้นิโค 19 คะแนนนะครับ ให้ลุค ลิสซีย์ 19 คะแนนนะครับ มาดูหัวข้อที่ 3 ความอึดของหน้าท้องลำตัว ก็ถือว่าทั้งคู่น่าจะซ้อมมาดีนะครับ ในการขึ้นชกในรายการใหญ่ของวันนะครับ แต่ทางด้านนิโคนะครับ มีกล้ามท้องที่ดีกว่านะครับในหลายไฟท์ที่ชกมานะครับ ผมได้ดูรูปร่างของนิโคนะครับ ส่วนลุคมีความสูงมากกว่านะครับ ท้องจะบางกว่านะครับ กล้ามท้องมีน้อยกว่านะครับ ผมจึงให้นิโค คาร์รินโลนะครับ 19 คะแนนนะครับ ให้ทางด้านลุค ลิสซีย์นะครับ 18 คะแนนนะครับบนหัวข้อที่ 4 นะครับ รูปร่างช่วงชก มีความสูงต่างกันอยู่ที่ 6 เซนติเมตรนะครับ ลุค ลิสซีย์สูง 185 เซนติเมตรนะครับ ส่วนนิโค คาร์รินโลนะครับ สูง 179 เซนติเมตรครับ ก็ห่างกันอยู่ที่ 6 เซนนะครับ ผมจึงให้ลุค ลิสซีย์นะครับ คะแนนเหลื่อมอยู่ 1 คะแนนนะครับ ให้นิโค 18 คะแนนนะครับ ให้ทางลุค ลิสซีย์ 19 คะแนนนะครับบนหัวข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 จังหวะฝีมือในการออกอาวุธและแก้เกมบนเวทีนะครับ ทางลุค ลิสซีย์นั้นนะครับ ในการออกอาวุธนั้นรวดเร็วกว่านะครับ สเต็ปเท้าดีกว่า จังหวะฝีมือดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้านนิโค คาร์รินโลนะครับ ถ้าได้ออกหมัดนะครับ ออกหมัดเป็นชุดหนักหน่วงมากกว่านะครับ มีความแม่นยำดีกว่าเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สเต็ปหมัดที่คมนะครับ คมกว่านะครับ ผมจึงให้คะแนนเท่ากันนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ โดยสรุปโดยรวมนะครับท่านผู้ชมในหัวข้อที่ 5 นะครับ ผมให้นิโค 19 คะแนนนะครับ ให้ทางลุค ลิสซีย์ 19 คะแนนนะครับ เมื่อรวมคะแนนทั้ง 5 หัวข้อนะครับ นิโคได้ไป 94 คะแนนนะครับ ลุค ลิสซีย์ 93 คะแนนนะครับ เมื่อดูจากคะแนนนะครับ สูสีมากๆนะครับ นิโคเหลื่อมอยู่แค่ 1 คะแนนนะครับ ใน 5 ข้อนะครับที่รวมคะแนนออกมาแล้วนะครับ ผมว่าสูสีนะครับ ดูจากคะแนนนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมยังมองไปที่นิโค คาร์รินโลนะครับ หมัดหนักกว่านะครับ มีโอกาสปิดเกมได้ดีกว่าลุค ลิสซีย์นะครับ แต่ทางลุค ลิสซีย์ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ สเต็ปหมัดเขาก็ออกได้รวดเร็วเหมือนกันนะครับ สเต็ปเท้าดีกว่าว่องไวกว่านะครับ สเต็ปเท้าดี ฟุตเวิร์กดี การออกหมัดนั้นได้รวดเร็วกว่า อาวุธครบเครื่องกว่าทางลุค ลิสซีย์จะได้เปรียบนะครับ แต่ทางนิโค คาร์รินโลนะครับ จะได้เปรียบความหนักนะครับ และก็การออกหมัดเป็นชุดคมกว่านะครับ หนักกว่านะครับท่านผู้ชม ผมจึงมองว่านิโค คาร์รินโลนะครับ น่าจะชนะ ในไฟนี้ไปได้นะครับ น่าจะเป็นแบบไม่ครบยกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ความเห็นของท่านผู้ชมแฟนทุกท่านนะครับ อาจมีความเห็นมุมมองที่แตกต่างกันไปนะครับ ผลการชกจะออกมาอย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้และยินดีด้วยกับผู้ชนะนะครับ ในการชกในรายการวันนะครับรายการใหญ่แบบนี้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เป็นกติกา muay Thai ใช้นวมเล็ก4 ออนซ์นะครับ การยกการ์ดนั้นถ้าประมาทนะครับบังไม่มิดนะครับ อาจโดนหมัดคู่ต่อสู้นับน็อกได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ